สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็สวัสดีวันวาเลนไทน์นะคะ ก็ชวนทุกคนนะคะมากินช็อกโกแลตกันนะคะ อ่า ตอนนี้นะคะ ช็อกโกแลตก็เป็นอีกหนึ่งของขวัญนะคะ ที่หลายๆคนนะคะนิยมมอบให้กันนะคะ ในวันวาเลนไทน์นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา อ่าเล่าแบ่งปันเนาะว่าความเป็นมาของการให้ช็อกโกแลตเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ประโยชน์ของช็อกโกแลตเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็คือเพื่อนๆให้มานะคะ ก็คือเป็นช็อกโกแลตที่ให้ในวันวาเลนไทน์นะคะ เพื่อนบ้านเนาะ นี่มีช็อกโกแลต white chocolate ด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นช็อกโกแลตที่ อ่าไม่ใช่ dark chocolate นะคะ ก็จะเป็นขนมช็อกโกแลตทั่วไปนะคะ ที่เราเคย อ่าแจกแจกกันนะคะ ในวันวาเลนไทน์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันดูนะคะว่า อ่าช็อกโกแลตเนี่ยมีความเป็นมายังไงนะคะทำไมถึงให้ของขวัญเป็นช็อกโกแลตนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ ช็อกโกแลตนี่นะคะก็เป็นหนึ่งในของขวัญที่ผู้คนนะคะมักนิยมให้ในวันวาเลนไทน์นั่นเองนะคะ ซึ่ง ที่มาของการให้ช็อกโกแลตนะคะ นั่นก็คือ อ่าการให้ช็อกโกแลตในวันวาเลนไทน์นะคะ จะเริ่มจากสมัยจักรพรรดินะคะ กรุงโรมนะคะจักรพรรดิคอดิอัสที่สองของกรุงโรมนั่นเองนะคะที่โดยในสมัยนั้นนะคะ กรุงโรมมักจะตกอยู่ในภาวะสงครามอยู่บ่อยครั้งนะคะ แล้วก็องค์จักรพรรดิจึงได้เกณฑ์เกณฑ์ผู้ชายทุกคนนะคะออกไป รบนะคะ พร้อมทั้งมีกฎข้อห้ามนะคะ ไม่ให้มีการมั่นนะคะ ไม่ให้มีการมั่นการหมายหรือว่าการสมรสเกิดขึ้น เพื่อให้ผู้ชายได้ออกไปรบนั่นเองนะคะ โดยที่ไปออกไปต่อสู้กับข้าศึกเนี่ยโดยที่ไม่มีห่วงนั่นเองนะคะ แล้วก็ถึงขั้นออกกฎว่าถ้าหากผู้ใดฝ่าฝืนนะคะ จะมีโทษถึงประหารชีวิตเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ก็มีผู้หญิงอ่าคู่หญิงชายหลายคู่นะคะ มักแอบลักลอบนะคะ จัดพิธีสมรสกันนะคะ โดยมีนักบุญที่ชื่อว่าวาเลนไทน์นะคะทำหน้าที่เป็นผู้ประกอบพิธีนะคะ แต่งงานให้นะคะ เมื่อจักรพรรดิคอดิอัสที่สองทราบข่าวนะคะ จึงได้สั่งประหารชีวิตนักบุญวาเลนไทน์นั่นเองนะคะ ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ ก็จึงทำให้เป็นที่มาของวันที่ระลึกถึงนักบุญวาเลนไทน์นะคะ ก่อนจะพัฒนามาเป็นวันวาเลนไทน์ในปัจจุบันนี้นะคะ ส่วนสาเหตุของการให้ช็อกโกแลตในวันวาเลนไทน์ในยุคนั้นก็อาจจะเกิดมาจากการที่คู่รักนะคะ ที่ต้องแอบพบกันนะคะ แบบหลบๆซ่อนๆนั่นเองนะคะ จึงทำให้ไม่มีโอกาสได้เจอกันมากนักนะคะ จึงเป็นที่มาของการมอบของขวัญที่มีราคาแพงให้ให้แทนความรักความปรารถนานี้ ซึ่งก็คือช็อกโกแลตนั่นเองนะคะ ซึ่งสมัยนั้นนะคะช็อกโกแลตจะเป็นของที่ถือว่าเป็นสิ่งของที่หายากนะคะ แล้วก็มีคุณค่ามาก เป็นของที่หายากในยุคนั้นนะคะ มีราคาแพงนะคะจำกัดอยู่แค่ ชนชั้นสูงเท่านั้นนะนั่นเองนะคะ ด้วยเหตุนี้ความหมายที่แท้จริงของการให้ช็อกโกแลตในวาเลนไทน์ก็หมายถึงนะคะ ความเสน่หา ความดึงดูดใจนะคะ ความรักที่ลึกซึ้งและก็หรูหรา ความเร่าร้อนและก็ความเย้ายวนใจนั่นเองนะคะ ซึ่งเออดีมากเลยเนาะ คือจริงๆแล้วเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยหลายๆคนมีการให้ดอกไม้ มีการให้ช็อกโกแลตนะคะ อย่างตัวเองก็ได้ช็อกโกแลตมาเยอะเหมือนกันนะคะ กับเพื่อนๆนะคะ ที่อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ ให้ช็อกโกแลตมาแล้วก็บอกว่ารักนะอะไรเงี้ยนะคะ ให้ความรักแก่กันนั่นเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูประโยชน์ของช็อกโกแลตกันนะคะ ประโยชน์ของช็อกโกแลตนะคะก็คือ อนอกจากที่จะมอบให้เป็นของขวัญนะคะ ในในวันวาเลนไทน์นะคะนางทางวิทยาศาสตร์นะคะ ช็อกโกแลตก็ยังมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะ ไม่ว่าจะช็อกโกแลตเขาจะมีสารโพลีฟีนอลนะคะ ซึ่งมีประโยชน์ต่อหัวใจช่วยให้การไหลเวียน ของเลือดดีขึ้นนะคะ ไหลเวียนของเลือดดีขึ้น ป้องกันการอุดตันของลิ่มเลือดนะคะ ช่วยให้การทำงานของเยื่อบุผิวดีขึ้น มีคุณค่าทั้งโภชนาการทั้งคาร์โบไฮเดรต ไขมันวิตามิน เอ วิตามิน ดี วิตามิน เค แล้วก็ธาตุเหล็กนะคะ แล้วก็มีคาเฟอีน ในช็อกโกแลตช่วยให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าได้เลยนะคะ แล้วก็กระตุ้นให้สมองหลั่งสารเอนโดรฟิน ช่วยให้อารมณ์ดี แล้วก็ลดความเครียดได้นั่นเองนะคะ แต่ว่า ถึงแม้ว่าช็อกโกแลตจะมีความหมายลึกซึ้ง และก็รสชาติอร่อยเหมาะกับการให้เป็นของขวัญนะคะ แต่ว่าอย่าทานช็อกโกแลตในปริมาณมากเกินไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดสิว แล้วก็ทำให้เป็นโรคเบาหวานนั่นเองนะคะ คือทางที่ดีก็คือถ้าใครสามารถทานดาร์กช็อกโกแลตได้เนาะก็จะเป็นประโยชน์นั่นเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทานเยอะเกินไปเนี่ย ก็จะก่อให้เกิดโทษนั่นเองนะคะ แต่ว่าวันนี้เราขอสักวันหนึ่งนะคะ ก็คือเราจะกิน ช็อกโกแลตให้หนำใจเลยนะคะ เพราะว่าส่วนตัวก็เป็นคนที่ชอบช็อกโกแลตเนาะ แต่ว่าให้ระวังในเรื่องของน้ำตาลนั่นเองนะคะ ก็ทานแล้วก็ลดขนมอย่างอื่นนะคะ เพื่อที่จะสุขภาพของเราจะได้ไม่ไม่รับน้ำตาลมากเกินไปนั่นเองนะคะ นี่ก็มาส่งต่อ เรื่องราวของช็อกโกแลตให้กับเพื่อนๆรับชมรับฟังเท่านี้นะคะ ยังไงก็ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความรักนะคะ มีความรักที่อบอุ่นในหัวใจนะคะ แล้วก็ ขอให้มีแต่คนรักนะคะ มีแต่คนเมตตานั่นเองนะคะ ใครที่ไม่มีคนรักก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ขอให้รักตัวเองนะคะ ดูแลตัวเอง รักตัวเอง รักร่างกายของตัวเองนะคะ ทำเพื่อตัวเองนะคะ ไม่ว่าใครจะรักเราหรือไม่รักเรา แต่ตัวเราเองเนี่ยรักเราดีที่สุดค่ะเนาะ วันนี้มาส่งต่อความรัก ความ สุขให้กับทุกคนเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ มากินช็อกโกแลตกันทุกคน มีอัลมอนด์ด้วยค่ะทุกคนอันนี้ อันนี้คือมีอัลมอนด์เนาะ